ซ้อมทดสอบนะครับวันนี้อากาศดี ป้ายแดงมาซ้อมทดสอบ7297นะครับนำเข้านะครับ Honda Jazz พรีเซนเตอร์ไม่บอกนะครับปิดเป็นความลับอยากรู้ก็ดูจากฝีมือเอง ต่อไปท่าที่สองครับท่าที่สองท่าเทียบฟุตบาท ท่าแรกผ่านนะครับ ใช้3เกียร์ จะตรวจความเรียบร้อยป่ะครับ
โอ้ย ก็
แสดงว่าอาจารย์ไม่มองกระจก ใช่ไหมครับ ครั้งแรกก็เข้าสวยแล้วทีนี้ว่าอาจารย์ไปเบียดตายเยอะเกินเนี่ยฮะ
ไม่ผมก็ดูให้เอาอีกเว้ยเอาอีกเว้ย
อ๋อ
อ่ะเดี๋ยวเอาใหม่ฮะ
ควรปรับยังไงอาจารย์
ก็ คือเลี้ยงอ่ะเลี้ยง ให้มันแบบ ให้มันทับเส้นแต่อย่าห่างเส้นเกินไปเวลามองกระจกซ้าย
อ๋อครับครับ
นะฮะ
ถ้าเราเข้าเยอะก็จะคืนยาก
ครับ
นะครับ
ผมเองครับพี่น้องครับ
เข้าแต่พอดี
ท่าแรกตกท่าที่สองท่าแรกผ่านท่าที่สองตกครับพี่น้อง ท่านี้นะฮะแท็กซี่ตกมากที่สุด คนนึกว่าท่าเข้าซองยากแต่ท่านี้ปราบเซียน
ถ้าปรับเสียครับ
ปราบเซียนถึงนึกว่าง่ายไงแต่ในจริงตก
ครับ ใช่
เพ
แท็กซี่
ราะในชีวิตความเป็นจริงมันไม่สำคัญอะ
อ๋อ
ใช่ไหมมันยังไงจอดยังไงก็ได้
ครับ ครับ
เดี๋ยวเอาใหม่ฮะ
ครับเชิญครับ ส่วนท่าที่3ผมจะให้อาจารย์หลับตาขับนะครับถ้าเดินหน้าเข้าซองก็ถอย
ท่าที่สามเดินหน้าถอยหลัง
หลับตาเลย
ถ้าไม่ได้นี่มาตรงนี้ไม่ได้แล้วนะฮะเพราะขับไปเองฮะ
<laughs> อาจารย์ขับมาเองนะครับขับไปกี่กิโลอาจารย์
ขับไป 1,184 กิโลแล้วฮะ
ฝนตกแดดออกขับมาหมดแล้ว
ฝนตกแดดออกกลางคืนไปต่างจังหวัดขึ้นโทเวนะฮะขับ140ลมแรงมือใหม่
อ๋อ
มือสมัครเล่นพวงมาลัยเบา
อ๋อ
ถ้ามาเรียนครูเต่าคงไม่กล้าครับ
อ๋อครับขอบคุณครับ คดีแพรวายังไม่จบนะอาจารย์เนาะ
ฮะ
คดีแพรวายังไม่จบเนาะ
เขาจะให้ยอมรับผิด ถ้ายอมรับผิดจะยอมความแต่ถ้าไม่ยอมรับผิดก็ไม่จบ
อ๋อนะครับก็เป็นกรณีศึกษานะครับ
ตายกันเยอะ ตายกันเยอะ
นะก็บ้านเมืองเราก็เป็นอย่างนี้นะครับ
สำหรับคนที่มีรถนะฮะ นั่ง59ก็อาจใส่59ก็โดนเด็กช่างกลยิงตายได้
โอ้โห
ถ้าท่านรวยขนาดมีลัมโบกินี่จอดรถกินข้าวต้มก็โดนเด็กแว้นฆ่าตายได้ครับผม จะรวยล้นฟ้าจะเงินน้อยก็ตายได้เหมือนกันครับ
ครับขอบคุณครับข้อคิดดีๆจากอาจารย์ธันยวัชร์นะครับ ก็พรีเซนเตอร์ครั้งที่3นะครับไม่มีค่าตัว <laughs> 7297นะครับ ตอนนี้ก็ 16 นาฬิกา บรรยากาศรอบๆสนาม ได้พรีเซนเตอร์ดีครับโรงเรียนพีรัตน์พรีเซนเตอร์ฟรี